ตัวผัวว่าจังได จึงให้เมียไปมีผัวน้อย ตัวผัวว่าจังได จึงให้เมียไปเป็นเมียน้อยคนอื่นว่าติโอ้ย เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองจบไปนะอืม แต่เรื่องของพวก ขาดศีลธรรมมือถือสากปากถือศีล toxic พวกที่ว่าอู้ย ป้าให้เมียไปเป็นเมียน้อยคนอื่นเนาะ ให้เมียเมียผัวน้อยได้นะอย่างโหดเด้อพี่น้องอืม แล้วก็ทำแท้งฆ่าลูกตัวเองตั้งสามเทื่อ ใจบาปใจยักใจมารแล้วก็อยากได้ลูกคนอื่นไปเก็บเอาเงินภาษีอีกโอ้ย โคตรเห็นแก่โตเห็นแก่ได้ หน้าเงินคัก ผลึก โอ้ยคันฮู้จัก governor นั่นราชจุธาไปพ่อนี่ก็สิบอกรายละเอียดให้ไปจับเข้าคุกอยู่ด้วยเนาะบ่ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนักหนาของรัฐจุธารัฐศาสนาของประเทศอเมริกาเด้ติดคุกสถานเดียวนะจ๊ะ มา ทำแท้งฆ่าลูกตัวเองสามรอบติดคุกสถานเดียวนะจ๊ะ <laughs> ตัวแฟนว่าจังใด จึงรอยมาได้ทุกวัน ในตอนเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อ อากาศดีแดดงามแท้วะ หยุดนอกใจเธอ อีกใจอย่าเพ้อไปต่อ <laughs> บอกใจให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้ผู้บ่าวผัวเพ้อ <laughs> แต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเผลอคนก็มาหลายๆ ฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง <laughs> หาก็ได้ตัวหนึ่ง ห่าวดองๆอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับชีวิต slow life ชีวิตสมถะชีวิตเลือกได้อะบ่ ว้าว พาผัวมาเอ็กซ์ไซส์อยู่ park อยู่สวนหนองป่า มีทั้งสวนผ่อนคลายอารมณ์ มีทั้งบ่อน้ำพุร้อน มีทั้งบ่อนตึกป่า อุ้ย มันเลิศธรรมชาติ ธรรมชาติงามหลายพู้นนะเบิ่งอากาศ แบบว่าหันใจได้เต็มปอด หันใจเข้าไปได้สุดปอดเลย มีแฮงจอยเอ้ย <laughs> จอยเอ้ย จอยเฮ็ดหยังหือเอ้ยอเล็กก็เฝ้าพ่อให้กำลังใจพ่อ